ฝนตกค่ะ มากับฝนอีกแล้ว พี่น้องกำลังเตรียมตัวออกไปซ้อมนะคะ
เรากำลังจะออกไปซ้อมค่ะ
บ่คันได้ลงรถอยู่ค่ะกลางห่มแล้ว
เราต้องพร้อมไว้ก่อนนะคะ
<laughs> สู่ฝนค่ะไปเอาแลน
ไม่ได้นะคะเดี๋ยวจะเป็นไข้นะคะ
ไปแลน ไปแล้วค่ะเปลี่ยนห่มกัน ไป ไปค่ะ ไปแล้วค่ะ เห็นแต่สีห่ม <laughs> โชคดียังมีน้ำมันติดถัง
รายการโทษจบสิ้นขึ้นขอใส่ทางล้ำนับนิทานทางเลือกแห่งสมัยทุกวันนี้ ว่ากับพี่ผู้เขียนแต่งตัวแสดงตัวเป็นเรื่อง เสียงดนตรีทำรองประเสริฐเตยต่อก่อน เป็นน้ำเรื่องที่ได้ตอนร่วมดาวเด่นนำเสนอเพื่อบำเรอคนฟังให้เพลิดเพลินในวันนี้ ฝาก เอฟ ซี ทางบ้านและในงานให้เกียรติสม ขอให้ดังโป่งโป่งทางลำเรืองให้ซาลือ หมอลำเพชรลำเลินนำเสนอลำเรืองต่อกว่าทำนองลำเลินในเรื่อง แรงริษยา ภาคแรกนำพาพี่น้องพบกับเสียอัด กับบทโดยอาจารย์ซ้อเกษตรวิสัยมวนมวนพี่น้อง
ลาเพชรลำเพลินเชิญมาฟันส่งเสียงอำวานบอนมาอยู่ย้อนเขาลองที มาฟ้อนหน้าเวที ไฟส่องสีนักห้องของแดนเซอร์เด่นวิไล และปีนี้เนาะฟ้องวงใด ผลงานใหม่เชียร์ชม ศิลปินคนนิยมเพิ่นสิพาเฮาฟอนเพิ่นสิพาโอ้ยเฮาโอ เตย
กับพี่สอนนะคะอัดวิดีโอค่ะ
ครับ ขัดของนิดหน่อยคีย์บอร์ด
นี่คือเบื้องหลังคือเบื้องหลังค่ะ
<laughs> ขัดของคีย์บอร์ดนิดหน่อย ทีมเบื้องหลังนะครับกล้อง
มื้ออื่นขอให้ปลอดฝนนะคะพี่ซอัขอให้ไม่มีฝนนะคะ
คร บ เชิญเด้อพี่น้องเด้อนะครับทางช่องหนูบนนี่แหละ สามสิบกันยาบ่ตกแท้ๆครับเพราะว่าเขาโฮมตัวกันเขาเอาแม่แรงมาโฮมตัวกันนะครับเอาแม่แรงมาร่วมตัวกันมืออื่นบ่ตกครับ
มา มาพอกันหลาย ๆ เด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวหนูเก็บเบื้องหลังไว้ให้เบิ่งค่ะ
แม่นบ่บ่ล่ะ ว่าติดทวงพุทธบุ
รวมจะได้เอาแม่แรงมาร่วมกันไหมเออ หลายๆคนไหม โอ้ยได้นะส่งเสียงหนึ่งจากเพชรลำเพลินเดินขวัญฟังแดง พอแขนและพอแขนพอแขนและแฟนกับผู้บ่ได้บ่ไหวที่จะให้ละยิ่งใหญ่กว่าเดิมที่จะให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมเติมดังสีดังดังละให้รักมวนดีมวนดีละเพชรลำเพลินมวนดีละเพชรลำเพลินกระเตยกระเตยแม่มันสัตว์มา จึงจึงหรือว่าเมียป่าจึงจึงหรือว่าเมียป่าช้ำบูรามาหาหมอลำเพลิน เรื่องผ่านถือการที่มาเจ้าได้มาหาหมอลำเพลินตรงนี้เรามีแต่ความเพลิดเพลินตรงนี้เรามีแต่ความเพลิดเพลินกระเตยมาเสยมาแสดงหัวใจ เสื้อกันได้ละพอมีหมอไหนตัวดอกอีแม่เสื้อกันได้ละพอมีหมอไหนตัวดอกอีแม่เพชรลำเพลินมาเกี่ยวแต่แท้มาแม่พวกเขาเป็นทุกเศร้าจากทิศทางใดเป็นทุกเศร้าจากทิศทางใดขอให้ลืมมันไปหย่อนเฮามาก่อน อ่อนพี่ระดี อ่อนพี่ระดีเป่าปกปีอารังการใหญ่โตผู้ใหญ่บ้านสุสานนางโยผู้ใหญ่บ้านสุสานนางโยแต่ก็โก้ตกเพลง พระมวลอาหารของเพชรลำเพลินเอาเชิญเชิญเชิญ ไปซองเยินเยินเพชรลำเพลินเขา มา ฟังพุทธาส่งโลเคชั่นให้กันโลดเนฟังพุทธาส่งโลเคชั่นให้กันโลดเนนั่งทำเด้ออยู่แน่มาแม่พวกเขาเป็นทุกเศร้าจากทิศทางใดเป็นทุกเศร้าจากทิศทางใดขอให้ลืมมันไปไอ้ยอดเขามาก่อนเพชรลำเพลินเพชรเพชรเพชรลำเพลินเพชรลำเพลิน เพชรเพชรเพชรลำเพลินชื่อนี้ได้จำเป็นชื่อนี้ได้จำเป็นเพชรลำเพลินแด่แฟนทุก คน ที่ใจล้นเราไม่เล่นอยู่ไต่ละคนก่อนคนแห่ที่ใจล้นเราไม่เล่นอยู่ไต่ละคนก่อนคนแห่คนฟ้ามาคนจากแดนเขต สาวมาลำกับพาหมูมาซอยเป้าลำกับพาหมูมาซอยไปนี่ที่เจ้าลงแรงผู้หามาลงก่อนผู้หามาลงก่อนจงเขาไปลงก่อน
ลับบ้านไปเอาของก่อน กลับบ้านเหรอ ค่อยออกมาใหม่ ไปเอาของให้พี่นีโน่พาไปเอาของ ได้เตรียมมวนค่ะค่ะ
มวนทีละเพชรลำเพลินเอ้ยมาเจอในมันสุขสุราจริงจริงหรือว่าบัวป่าจริงจริงหรือว่าบัวป่ามาจากที่รามาหาหมอลำเพลินยกขับที่ลูกค้าได้มาเจ้าให้ด่ามาหาหมอลำเพลินตรงนี้เราเป็นความเพลิดเพลินตรงนี้เราเป็นความเพลิดเพลินเต้ยมาถึงได้มันสมหัวใจ เสื้อปีใดเราบ่มีหมอใดตุกแม่เพชรลำเพลินกับเดี๋ยวแต่แม่พัน แก้วนั้นเราหมอทำกูจังแม่แก้วนั้นเราหมอทำกูจังแม่พากันหมอจังแม่ก็ออกที่ลาพร ออกที่ระดี ออกที่ระดีออกบุปีอลังการใหญ่โต ผู้ใหญ่บ้านสื่อสารใจโต ผู้ใหญ่บ้านสื่อสารใจโตหมอลำก็โก้ มาพระมวลอ่านหนุ่มเพชรลำเพลินเอาเพลิน ไฟส่องเชิญเพลินเพชรลำเพลินเขา มา พาหัววันส่องให้เห็นใจเรื่องแม่ขอขอลงก่อนหัวก็ลงแก่ลงก่อนไม่ลงก่อน
แม่เอาคือเซา คือเซา แก๊บมาเลยค่ะ <laughs> น้องต้าโชว์ค่ะ
ครับ แมน
มาหาบ่ค่ะ
ฮะ
มาหาบอ มาหาบอมาหาบอ
ไม่ต่อมามาซ้อมน้ำกันซ้อมคู่แต่ว่าต่อซ้อมแล้วก่อน
สิเขาในบ้านก่อนบ่ สิเขาในบ้านก่อน
เลยถามคู่กับน้ำ
แล้วค่อยสองมาไหม
อ่าซ้อมเสร็จตรงนี้เสร็จเขาจะพักก่อนจานเราคือเขาจะไปซื้อของซื้ออย่าง
จะค่อยนัดกันไหม
แล้วก็จะมารันอีกช่วงค่ำก็คือเต็มระบบเลย ไปครับพี่น้อง
ไปหากินข้าวบ๊ายบาย พ่อฝนห้ำคักบ่มื้อนี้ฝนห้ำคักบ่
หัวห้ามอยู่นี่
<laughs> สู้ๆค่ะพอฮัทค่ะ เด้ <laughs> นะคะ อันนี้มือแรงเขาสิขึ้นถึงเวทีนะคะ พี่น้องขันฝนบ่ตกเด้อค่ะ เดี๋ยวเราอัปเดต ทางกลุ่มอีกเทื่อนึงนะคะ จื้นนะคะ อู้นี่พ่อเราอยู่ทางพู้น